สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า หมอบีเปิดดวงแรงนับจากนี้ สาหัสเจอเรื่องแย่ทุกอย่างทรุด เข้าสู่ครึ่งปีหลัง 2567 เชื่อว่าหลายคนคงต่างเช็คดวงชะตาว่าของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ล่าสุดหมอบีทูตสื่อวิญญาณออกรายการแฉทางช่องวัน หมอบีเผยว่า สำหรับเรื่องของเศรษฐกิจ ปีนี้เรื่องแล้งพูดมาตั้งนานแล้ว ส่วนเรื่องของปากท้องนั้นสาหัสที่สุดแล้ว วิธีรับมือก็คือทำใจ พอทุกอย่างซบเซา ถ้าคิดว่าซบเซาแล้ว จะซบเซาอีกนะ ปีหน้าก็ซบเซาไปอีก คนหาเช้ากินค่ำค่อนข้างลำบาก มีผลกระทบวงใหญ่มาก แบบไม่น่าเชื่อด้วย โดยยังมีอะไรที่ใหญ่ๆที่เริ่มแย่ จนจะระเบิดแล้ว เช่น บางองค์กรใหญ่ๆที่กำลังดาวหมุนไม่ทัน ทุกอย่างที่เคยทำมาก็เปลี่ยนไป เรื่อยๆ ถ้าพังขึ้นมาระเบิดลงเลย เรื่องการเมืองจะได้เครียดกว่าเดิม เล่าให้ฟังมั่วๆว่าเดี๋ยวช่วงปลายถึงต้นปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ซึ่งจะมีหน่วยอื่นเข้ามาแทรกแซง ทำให้เกิดเรื่องราวที่ดูแล้วว่าอีกแล้วเหรอ ส่วนเรื่องสภาพภูมิอากาศก็แย่ สภาพจิตใจแย่มากๆ เศรษฐกิจก็พังมาก ที่สำคัญคือเรานั้นไม่ได้สนับสนุนให้คนสร้างสรรค์เรื่องราวให้มีปัญญา เราสนับสนุนให้คนมีความโลภ แล้วจะรวยให้เร็วที่สุด รวยยังไงให้ได้โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งจริงๆ และไม่สนับสนุนให้มีโอกาส ในการพัฒนาตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่น คำทำนายล่าสุดจากทางหมอปลายพรายกระซิบ ได้มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์เกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง ซึ่งพิธีกรได้ถามว่า ท่านนายกเศรษฐาเหมือนมีความผิด ท่านสวไปรุมฟ้อง ดวงท่านนายก กระซิบถามท่านยมได้ไหมคะ ท่านจะหลุดเก้าอี้ไหม หมอปลายตอบว่า ตอนนั้นหนูเคยถาม ท่านยมบอกประมาณว่า ปลายเดือนพฤษภาคม และท่านน่าจะอยู่ต่อ 3 เดือน ไม่เกิน 6 เดือนค่ะ แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลง คำถามถัดมา ท่านทักษิณจะได้ติดคุกไหมคะ หมอปลายตอบว่า ท่านไม่ได้ติดหรอกค่ะ จะมีอะไรอย่างไร ท่านก็ไม่ได้อยู่ในนั้นหรอกค่ะ คำถามถัดมา แต่เดียน เห็นคนมีการคอมเมนต์กันน่ากลัว เดียนไม่อยากให้อดีตผู้นำประเทศเป็นขี้ปากคนเยอะแยะ เขาก็ชอบเม้นกัน ลูกสาวขับเครื่องบินไปส่งแล้วหรือตอนนี้อยู่สิงคโปร์ บางคนก็มาไลฟ์เมา มอยว่านั่งเรือไปแล้วนะ นั่งเรือจากระยองเข้ากัมพูชาไปแล้ว ทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้กับท่านล่ะคะหมอปลายตอบว่า จริงๆคนสำคัญและก็มีประเด็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องเจอข่าวจริงบ้างข่าวเท็จบ้างอะไรแบบนั้นขี้ปากคนก็พูดไปเรื่อยแต่ว่าหนูเคยบอกไปสมัยท่านยิ่งลักษณ์ ให้รีบไปก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ไปณวันนี้หนูก็ขอพูดเหมือนกันว่าขอให้ท่านไปก่อนที่จะต้องหนีไปแบบไม่มีเกียรติอีกค่ะ คำถามถัดมาแล้วจะออกไปอย่างไรล่ะตอนนี้ก็ไปไม่ได้หมอปลายตอบว่าได้ค่ะคำถามถัดมาท่านยมมองเห็นน้ำตาทีมก้าวไกลไหมคะหมอปลายตอบว่าน้ำตาที่เห็น มันจะเป็นความแค้นและจะเป็นการสู้ในอนาคตแต่คำว่าก้าวไกลปลายเห็นว่ามันหมดมาพักหนึ่งแล้วค่ะ มันจะเป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วแต่เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นน่ะถือว่าสิ่งที่สร้างมาเราจะรู้แล้วว่าเราจะต้องเจอกับอะไรเขาจะต้องเจอกับอะไรในอนาคตมีพรรคใหม่จะต้องเจอกับรูปแบบไหนอีกและเขาควรจะหนีอย่างไร ปายมองว่ารอบนี้มันเหมือนเป็นโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้ก้าวขึ้นและเติบโตมากขึ้น ดวงสยองเดือนกรกฎาคม 67 นอสตราดามุสเมืองไทยเผยคำทำนายสุดหฤโหด นอสตราดามุสเมืองไทยหรือโหรโสรจะนวลอยู่ ถ่ายดวงเมืองครึ่งปีหลังเดือนกรกฎาคม 2567 เผยดวงบ้านเมืองมีการเมืองเศรษฐกิจภัยพิบัติต่างประเทศที่ต้องเตือน ในช่วงครึ่งปีหลังโดยโหรดังเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุมีทั้งเดือน ระวังเครื่องบินรถยนต์ทางเรือโรคระบาดการขาดแคลนของอุปโภค ดวงเดือนกรกฎาคม 2567 ปรับครม.หรือมียุบสภา ระวังอุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนมีการตายหมู่จากเครื่องบินรถยนต์และทางเรือเกิดแผ่นดินไหวสุดหฤโหดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยตึกระฟ้าในกรุงเทพ พังทลายเป็นทิวแถวฝังคนทั้งเป็นนับร้อยนับพันเหมือนมดเหมือนปลวก เศรษฐกิจถดถอยเกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคโจรผู้ร้ายฉวยโอกาสปล้นสะดมการเมืองบ้านเรานั้นระส่ำระสายและมีภัยรอบข้างทำให้ดูเหมือนเกิดความคับขันมีอัคคีภัยร้ายแรงทั่วทุกภาคของประเทศไทยไฟป่าเผาผลาญไฟลุกโชติช่วงไปทุกหนแห่ง คำทำนายปี 2567 เกี่ยวกับการเมืองจากหมอปลายพรายกระซิบซึ่งหมอปลายได้มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามว่า ถ้าพรรคก้าวไกลยุบจริงผู้คนตั้ง10 กว่าล้านคนที่เลือกเขาไป ถ้าเกิดความไม่พึงพอใจจะมีปฏิกิริยา รุ่มร้อนในดวงจิตหรือจะเกิดอะไรขึ้นเป็นอาเพศไหมเจ้าคะ หมอปลายตอบว่า ถ้าพูดแบบไม่ต้องถามท่านยมจริงๆคุณพิธาได้แล้วไม่ได้ทำไมถึงไม่มีใครลุกออกมา คำถามถัดมาแสดงว่าทุกคนยอมรับผลการตัดสินทุกอย่างใช่ไหมหมอปลายตอบว่าถูกต้องจริงๆควรจะสู้ตั้งแต่ตอนที่เราเลือกตั้งเสร็จแล้วไม่ใช่มาสู้ตอนที่พรรคถูกยุบปลายคิดว่ากระบวนการมันแปลกๆแล้วพอถามท่านยมท่านยมก็บอกแล้วว่า คิดว่าไม่น่าจะออกมาขนาดนั้นแล้วก็ไม่น่าจะมีแกนนำที่ออกมาเพื่อบอกเลยว่ามันเป็นความไม่ยุติธรรม คำถามถัดมา เดียนถามแล้วกันฟันธงนะยุบหรือไม่ยุบหมอปลายตอบว่าตั้งชื่อใหม่รอเรียบร้อยค่ะ คำถามถัดมาแปลว่ายุบเนาะหมอปลายตอบว่าค่ะ คำถามถัดมาถ้าเกิดกรณียุบประธานโทษหมอปลายมองเห็นอะไรไหมคะหรือท่านยมท่านจะเห็นไหมคะว่ายุบเพราะมีเหตุผลหรือยุบเพราะโดนกลั่นแกล้ง หมอปลายตอบว่า พูดยากค่ะก็มีทั้งผิดจริงและก็มีทั้งอะไรก็ไม่รู้ โดนผสมปนเปกันไปหมด ซึ่งแย้งไป ดีกว่าไม่แย้ง สู้ดีกว่าไม่สู้แต่บอกเลยว่าการยุบครั้งนี้คือก้าวสำคัญ และจะทำให้ประชาชนต่างชาติและรัฐบาลนั้นได้เข้าใจเลยว่าต่อไปพรรคที่น่ากลัวที่สุดก็คือกลุ่มนี้และน่าจะเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด หลังจากนี้ด้วย